สวัสดีพี่ๆชาวพระสมเด็จเลื่องชื่อทุกท่านครับแล้วก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับนะกับรายการตำนานพระสมเด็จนะครับนะ ก็มีพระสมเด็จมาแบ่งปันให้กับพวกพี่ๆที่ชื่นชอบกันอีกเช่นเคยนะครับก่อนจะไปรับชมรับฟังนะครับ ขอฝากช่องทางการติดต่อครับเบอร์โทร ID Line เบอร์เดียวกันครับ 0805122332 ครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ หากค้นหาเบอร์โทรไม่เจอนะครับแคป QR code สแกนหาได้เลยนะครับ วันนี้ก็ราคาองค์ละ 400 บาทนะครับนะแล้วก็มีพระประกวดท้าย EP นะครับ ไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับองค์ที่1ครับเป็นพิมพ์ใหญ่อกกระบอกนะครับนะ อันนี้ผมก็จะเอาชุดที่ได้มาจากบ้านลุงเดี๋ยวจะเอามาทยอยลงนะครับนี่ไอ้นี้ก็เอามา EP นี้ก็เอามาทยอยลงอีกนะครับ ก็เน้นย้ำนะครับเนาะดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันด้วยนะครับ เนี่ยครับความพิเศษของชุดบ้านลุงนะครับเนาะก็คือเนี่ยครับจะดูดีมีมวลสารเลยนะครับพี่ๆครับเห็นไหมมวลสารจะชัดเจนแล้วค่อนข้างคราบความเก่านี่ขึ้นเลยนะครับนะเนี่ยครับพวกคราบไขนะครับเนี่ยครับ คราบไขคราบฝ้าจะขึ้นนะครับพี่ๆครับความพิเศษของชุดบ้านลุง EP นี้เนาะ นี่ครับ นี่ครับมวลสารจะชัดเจนด้วยนะครับพี่บางองค์ก็จะดูดีมีดอกแร่เนี่ยเห็นไหมอันนี้ก็จะมีดอกแร่นะครับ รายการที่1นะครับ ต่อไปครับ รายการที่2ครับ องค์นี้ครับพิมพ์ใหญ่ครับนี่จะเป็นลายปีกาเนาะพิมพ์ใหญ่ลายปีกาครับหลังเรียบครับพี่ๆมีมวลสารพระซุ้มกอครับโอ้โห นี่ครับมีดอกแร่นะครับ เนี่ยครับ เนื้อเก่าๆเลยนะครับเนาะส่วนมากนะครับเนื้อชุดนี้ก็มีมวลสารนะครับพี่ๆครับมีมวลสารนะครับ มวลสารจะเด่นชัดนะครับเนาะ องค์นี้รายการที่2นะครับนะรายการที่2นะครับ ต่อไปครับรายการที่3ครับ องค์นี้ครับเป็นพิมพ์ใหญ่ครับโอ้โหดูครับพี่มีคราบไข่ขึ้นแบบนี้เลยนะครับ เนื้อก็จะมีความเข้มต่างอิ้วเนาะ เนี่ยครับไขขึ้นแบบนี้เลยนี่ครับโอ้โหเกศทะลุซุ้มเนาะ เกศองค์นี้ทะลุซุ้มนะครับมีคราบฝ้าคราบไข่ขึ้นเลยนะครับ เนี่ยครับสันแข้งค่อนข้างคมเลยนะครับสันแข้งคมนะครับแล้วก็มีเส้นชายจีวรนะครับพี่ๆองค์นี้ครับ มีเส้นชายจีวรเนาะ นี่ครับโอ้โหขอบตัดครูดแบบนี้เลยนะครับนะขอบตัดครูดแบบนี้เลย หลังจะเป็นแบบหลังเรียบยุบย่นนะครับนะหลังจะค่อนข้างมีรอยเรียบและยุบย่นนะครับ เนี่ยครับโอ้โห รายการที่3นะครับต่อไปครับรายการที่4ครับ นี่ครับพิมพ์ใหญ่ครับมีมวลสารพระซุ้มกอนะครับ เด็ดเลยนะครับพี่ครับ โอ้โหนี่มีดอกแร่ด้วยนะครับนะ นี่ครับมวลสารพระซุ้มกอเอ่ยนะครับนี่แล้วก็ดอกแร่เนาะพวกผงขี้เถ้าใบลานนะครับเนี่ยเม็ดดำๆจุดดำๆนะครับ นี่ครับ เนื้อหางามๆเลยเนาะ นี่ครับโอ้โห ชอบนิยมนะครับถูกใจปิดกันเข้ามาได้เลยนะครับพี่ๆ องค์นี้รายการที่4นะครับนะรายการที่4ครับ ต่อไปครับรายการที่5ครับ นี่ครับองค์นี้ก็จะเป็นพิมพ์ใหญ่เนาะเนื้อค่อนข้างละเอียดดีนะครับพี่ๆครับโอ้โหนี่รอยยุบรอยย่นชัดเจนเลยนะครับ รอยยุบรอยย่นชัดเจนเนาะ เนี่ยครับก็องค์นี้ก็จะเห็นพวกเม็ดกรวดมวลสารต่างๆนะครับนะองค์นี้ก็จะเห็นพวกเม็ดกรวดมวลสารต่างๆเลยนะครับ หลังจะเป็นหลังเรียบนะครับนี่ครับ องค์นี้รายการที่5นะครับนะรายการที่5ครับ ต่อไปครับรายการที่6ครับ องค์นี้ครับพิมพ์ใหญ่ลงรักน้ำเกลี้ยงนะครับ องค์นี้จะลงรักน้ำเกลี้ยงนะครับหลังนะครับมีร่องรอยขอบปีแบบนี้ด้วยนะครับ มีร่องรอยขอบปีแบบนี้ด้วยนะครับเป็นพิมพ์ใหญ่อกกระบอกเนาะเป็นพิมพ์ใหญ่อกกระบอกนะครับองค์นี้จะ มีการนี่ครับลงรักน้ำเกลี้ยงนะครับเพื่อถนอมเนื้อพระนะครับพี่ๆครับ เพื่อถนอมเนื้อพระเนาะ นี่ครับโอ้โหดูครับ ขอบตรงนี้ก็มีรอยปีนะครับขอบมีรอยปีนะครับ รายการที่6นะครับนะรายการที่6ครับ ต่อไปครับรายการที่7ครับ นี่ครับโอ้โหดูดิพี่เนื้อองค์นี้ครับ ยุบย่นเห็นได้ชัดเลยเนาะ นี่ครับโอ้โห มวลสารก็เด่นชัดนะครับเนี่ยครับมวลสารค่อนข้างหลากหลายเลยนะครับพี่ๆครับ เนี่ยครับดูกายภาพครับชัดเจนนะครับพี่ๆดูมีการหดการยุบการย่นเนาะ นี่ครับองค์นี้จะเป็นรายการที่7นะครับพี่ๆครับ ดูไม่ทันยังไงทักไลน์มาขอรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับนะดูไม่ทันยังไงเนาะ แจ้งหมายเลขนะครับแล้วก็แจ้ง EP นะครับนะ ตรงนี้รายการที่7ครับ ต่อไปครับรายการที่8ครับ นี่ครับองค์นี้ครับเป็นพิมพ์ใหญ่ครับเกศทะลุซุ้มเนาะมีเส้นกรอบกระจกนะครับพี่ๆเนื้อหานี่ครับโอ้โหดูครับพี่หลังเป็นหลังสังขยาด้วยนะครับนะ องค์นี้เป็นหลังสังขยาด้วยนะครับ นี่ครับมีคราบไข่ขึ้นเนาะเกศทะลุซุ้มนะครับพระพักก็กลมเป็นผลมะตูมนะครับ พุทธศิลป์นะครับจะเป็นพุทธศิลป์สุโขทัยเนาะ สันแข้งนะครับคมดีครับพี่ๆครับสันแข้งองค์นี้ครับค่อนข้างคมเลยนะครับนะ สันแข้งองค์นี้ครับค่อนข้างคมเลยนะครับนี่ขอบตัด รอยย่นชัดเจนนะครับ แล้วก็ด้านหลัง นี่เลย หลังสังขยาครับผม รายการที่8นะครับ ต่อไปครับรายการที่9ครับ นี่ครับโอ้โหนี่องค์นี้ครับจะออกเนื้อสีฟ้าๆหน่อยนะครับนี่เห็นไหม เนี่ยครับโอ้มีเม็ดพระธาตุด้วยนะครับเนี่ย ต้องลองส่องดูนะครับ นี่ครับโอ้โหดูครับ ประสานพระซุ้มกอเนาะมีคราบนะครับเนี่ย คราบไข่ต่างๆนะครับ เนื้อหาสวยๆเลยนะครับพี่ๆ ชอบถูกใจก็ปิดกันเข้ามาได้เลยนะครับ นี่ครับมีเม็ดพระธาตุเนี่ยครับมีเม็ดพระธาตุด้วยนะครับ องค์นี้รายการที่9นะครับนะรายการที่9ครับ ต่อไปครับรายการที่10นะครับ นี่ครับโอ้โหเนื้อนะครับพี่ๆมีความนุ่มเลยนะครับอันนี้ไข่ขึ้นปกคลุมผิวองค์พระเลยเนาะ หลังยุบย่นครับ ขออนุญาตลงกล้องนะครับนี่เห็นไหมจะมีความนุ่มเลยนะครับพี่ๆคราบไข่ยังมีความนุ่มเลยนะครับ กลืนไปเป็นเนื้อเดียวกับเนื้อพระเลยนะครับ เนี่ยครับจะมีความนุ่มใสนะครับนะจะมีความนุ่มใสเนาะ นี่ครับโอ้โห รอยยุบรอยย่นก็จะชัดเจนนะครับ ตรงนี้รายการที่10นะครับรายการที่10ครับ ต่อไปครับรายการที่11ครับ <coughs> องค์นี้ครับพิมพ์ใหญ่ครับ มวลสารชัดเจนนะครับเม็ดเขียวเม็ดแดงเนาะ ส่วนมากผมก็จะเน้นพวกมวลสารที่ถูกต้องตามตำรานะครับเนี่ยครับจะมีพวกเม็ดเขียวเม็ดแดงนะครับ เม็ดกรวดเทาเนาะ เนี่ยครับ แล้วก็เม็ด ขาวๆขุ่นๆจะเป็นพวกผงวิเศษนะครับถ้าเป็นเม็ดขาวๆก็จะเป็นพวกผง ปูนเปลือกหอยนะครับเนาะ ถ้าแบบขาว ขาวๆเนาะถ้าขาวๆนวลๆก็จะเป็นพวกปูนเปลือกหอยนะครับพี่ๆที่ตำไม่ละเอียดนะครับ นี่ครับองค์นี้รายการที่11ครับ ต่อไปครับรายการที่12ครับ องค์นี้ก็จะเป็นพิมพ์ใหญ่ครับโอ้โหนี่มีดอกแร่ชัดเจนนะครับ นี่ครับ มวลสารจัดจ้านเลยนะครับพี่จัดจ้านในย่านนี้เลยนะครับ ครับมีดอกแร่เนาะ นี่ครับชอบถูกใจปิดกันเข้ามาได้เลยนะครับ ตรงนี้รายการที่12นะครับ รายการที่12ครับ ต่อไปครับรายการที่13ครับ นี่ครับเป็นพิมพ์ใหญ่อกวีครับโอ้โหนี่เม็ดพระซุ้มกอชัดเจนเลยนะครับ องค์นี้ เม็ดซุ้มกอค่อนข้างเยอะดีนะครับ นี่ครับโอ้โหดูครับเม็ดแดงเนาะ บางคนก็เรียกดินกำแพงเพชรนะครับ นี่ครับโอ้โหดู ร่องรอยนะครับ นี่ครับขอบคูดย่นดีนะครับนะขอบคูดย่นๆเลยนะครับ เอานี้รายการที่13นะครับนะรายการที่13ครับ ต่อไปครับรายการที่14ครับ นี่ก็จะเป็นพิมพ์ใหญ่สุโขทัยนะครับพุทธศิลป์สุโขทัยเนาะ นี่ครับหลังเรียบมีรอยยุบย่นนะครับเนื้อพระมีลักษณะหนึกแกร่งแก่ตังอิ้วแล้วก็มีคราบไข่ขึ้นนะครับนี่ เนี่ยครับคราบไข่ขึ้นแบบนี้เลยนะครับองค์พระออกสีน้ำตาลเนาะ <coughs> นะครับองค์พระนี่ออกสีน้ำตาลนะครับ เนี่ยครับพิมพ์ทรงคมสวยชัดเจนนะครับนะพิมพ์ทรงคมสวยชัดเจนนะครับ หลังก็จะเรียบมีรอยยุบย่นนะครับ องค์นี้รายการที่14นะครับนะรายการที่14ครับ ต่อไปครับรายการที่15ครับ องค์นี้จะเป็นพิมพ์ใหญ่ครับโอ้โหดูดอกแร่เยอะอีกแล้วนะครับพี่ๆครับองค์นี้มีดอกแร่นะครับ องค์นี้รายการที่15นะครับนะรายการที่15นะครับ ต่อไปครับรายการที่16ครับ นี่ครับพิมพ์ใหญ่ครับโอ้โหเนื้อกายภาพยุบย่นแบบนี้เลยนะครับนี่พี่ๆครับ สังเกตได้เลยนะครับว่าเนื้อแบบนี้ครับจะมีแบบเขาเรียกว่ารอยยุบย่นนะครับเนี่ยคือเกิดการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนั่นเองนะครับ เนี่ยครับดูเป็นธรรมชาติเลยนะครับเนาะดูเป็นธรรมชาติเลยนะครับพี่ๆนี่ครับมีเม็ดกรวดต่างๆครับสีแดงสีดำสีเขียวเนาะ ตรงนี้รายการที่16นะครับพี่ๆครับรายการที่16นะครับ ชอบถูกใจปิดกันเข้ามาได้เลยเนาะ รายการที่16ครับต่อไปครับรายการที่17นะครับ นี่ครับ รายการที่17นะครับ นี่ครับ มวลสารชัดเจนนะครับพี่ๆเนื้อนี่จะเป็นโซนใกล้เคียงกันเนาะเป็นโซนใกล้เคียงกันนะครับ นะครับเหมือนจะมีดอกแร่ด้วยเนาะคราบพวกดอกแร่เลยนะครับ หลังยุบย่นดีนะครับพี่ๆครับหลังค่อนข้างยุบย่นเลยนะครับ องค์นี้รายการที่17ครับ ต่อไปครับรายการที่18ครับ นี่ครับโอ้โหดูคราบขึ้นแบบนี้เลยนะครับพี่ๆเนื้อมีความนึกแกร่งเนาะมีเส้นกรอบกระจกนะครับพี่ๆองค์นี้ครับจะเป็นหลังเรียบแบบมีรอยยุบย่นนะครับ หลังเรียบแบบมีรอยยุบย่นเนาะ <coughs> นี่ครับ องค์นี้พระพักตร์กลมเป็นผลมะตูมเกตทะลุซุ้มนะครับไข่ขึ้นแบบนี้เลยนะครับพี่ๆครับไข่ขึ้นแบบนี้เลยนะครับ เนื้อหาดีราคาหลักร้อยนะครับพี่ๆครับเนื้อหาดีราคาหลักร้อยนะครับ ตรงนี้รายการที่18นะครับนะรายการที่18ครับ ต่อไปครับรายการที่19ครับ <coughs> รายการที่19ครับองค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับอกวีครับนี่ ครับโอ้โหคาบขึ้นเป็นฟองเต้าหู้เลยเนาะคาบขึ้นเป็นฟองเต้าหู้เลยนะครับ นี่ครับโอ้โหดูครับพี่เห็นไหม นี่ปกคลุมผิวองค์พระเลยเนาะ ถ้าผิวองค์พระนะครับก็จะออกเนื้อเขียวๆเนาะเหมือนเขียวก้านมะลินะครับพี่ๆแต่อันนี้ครับมีคราบไขนะครับปกคลุมผิวองค์พระนะครับนี่ โอ้โหดูครับ อันนี้เกิดการเปลี่ยนแปลงชัดเจนนะครับ ตรงนี้รายการที่19นะครับนะรายการที่19นะครับ ต่อไปครับรายการที่20ครับต่อไปจะเป็นชุดเลี่ยมกรอบเงินแปะตังนะครับมีองค์นี้ครับโอ้โห เนื้อแกร่งเลยนะครับหลังเรียบเนาะนี่จะเป็นเนื้อแบบคล้ายๆแบบสังคโลกนะครับพี่ๆเป็นแบบ เนื้อ จะออกแตกลายงานะครับ แตกลายงาเล็กๆแบบนี้นะครับเป็นเนื้อสังคโลกเนาะ เนี่ยครับหลังก็จะเป็นหลังเรียบนะครับ รายการที่20ครับ ต่อไปครับรายการที่21ครับ นี่ครับพิมพ์ใหญ่ครับตรงนี้เป็นพิมพ์ใหญ่ครับหลังเรียบเนาะมีร่องรอยการแตกลายนะครับ องค์นี้ก็แตกลายสังคโลกเหมือนกันนะครับพี่ๆเห็นไหมผนังองค์พระนี่จะมีร่องรอยการแตกลายเล็กๆอยู่นะครับ จะมีร่องรอยการแตกลายเล็กๆอยู่นะครับ หลังเรียบนะครับพี่ๆครับหลังเรียบมีร่องรอยแตกลายเหมือนกันนะครับ รายการที่21ครับ ต่อไปครับรายการที่22ครับโอ้โหองค์นี้นี่ชัดเจนเลยนะครับพี่ๆเนาะ แตกลายสังคโลกชัดเจนเลยนะครับ เนี่ยครับพระพักก็กลมเป็นผลมะตูมนะครับ มีแร่เหล็กนะครับเม็ดแร่เขียวเนาะ จุดเลี่ยมกรอบเงินแปะทั้งนะครับสวยๆเลยนะครับ รายการที่22นะครับองค์นี้รายการที่22ครับ ต่อไปครับรายการที่23ครับ วันนี้ก็อาจจะจบเร็วหน่อยนะครับ เพราะว่าชุดเลี่ยมกรอบอาจจะส่องเร็วหน่อยนะพี่เนาะนี่ถ้าดูไม่ทันก็ทักไลน์มาขอรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะครับนะ นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่ครับมีร่องรอยการแตกลายนะครับเนื้อจะออกไปทางโซนหนึ่งแกล่งเนาะสันแข้งตรงนี้ค่อนข้างคมพิมพ์คม ชัดเจนนะครับนี่พระพักเนาะมีเส้นตรงคอนะครับนี่เส้นตรงคอจะนูนขึ้นมาเลยนะครับ หลังก็จะเป็นหลังเรียบนะครับ รายการที่ 23 ครับ ต่อไปครับ รายการที่ 24 ครับ นี่ครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ หลังเรียบเนาะ นี่ครับ เนื้อแตกลายงานะครับ โอ้โห ดูครับพี่ ร่องรอยการแตกลายงานะครับ ร่องรอยการแตกลายงานะครับ แล้วมีคราบฝ้าขาวคราบแป้งขึ้นแบบนี้เลยนะครับ ตัดกันสวยมากเลยเนาะ จะออกแบบ น้ำตาลอมขาวๆนวลๆนะครับนะ เนี่ยเหมือนอมคราบแป้งเลยนะครับ สวยดีนะครับ ส่วนหลังก็จะเป็นหลังเรียบนะครับ องค์นี้รายการที่ 24 ครับ ต่อไปครับ รายการสุดท้ายครับ รายการที่ 25 นะครับ นี่ครับเป็นพระประกวดนะครับ นี่รายการ 563 นะครับ อันนี้ประกวดปี 56 นะครับ นี่ครับ สมเด็จวัดระฆังโฆสิตาราม ไม่เห็นนะ กล้องไม่เห็นนะครับ สมเด็จวัดระฆังโฆสิตารามนะครับ นี่พิมพ์ใหญ่นะครับ รายละเอียดตามนี้เลยนะครับ อันนี้ครับประกวดที่ห้างพันทิพย์นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนิมนต์องค์พระออกมาดูครับ อันนี้จะเป็นพิมพ์ใหญ่สังฆาฏินะครับเนาะ หรือเป็นพิมพ์ใหญ่จักรพรรดินั่นเองนะครับ รูปถ่ายนะครับ ตรงกันทุกประการเลยนะครับพี่ๆครับ นี่เป็นพิมพ์ใหญ่จักรพรรดิหรือพิมพ์ใหญ่สังฆาฏินั่นเองนะครับ อันนี้ผ่านเข้าตากรรมการแล้วเรียบร้อยนะครับ นี่ โอ้โห ดูครับ เป็นพิมพ์ใหญ่จักรพรรดินะครับ ขออนุญาตลงกล้องนะครับ นี่ครับ โอ้โห ดูครับพี่ สังฆาฏิใหญ่ชัดเจนเลยนะครับเนาะ พุทธศิลป์องค์นี้ครับ จะค่อนข้างมีความล่ำนะครับ อวบอิ่มอุดมสมบูรณ์นะครับ อวบอิ่มอุดมสมบูรณ์นะครับ มีคราบฝ้าคราบแป้งนะครับ องค์นี้จำหมายเลขให้ดีนะครับพี่ๆ พระประกวดมีมาองค์เดียวเองนะครับพี่ๆ วันนี้ครับ รายการที่ 25 นะครับนะ เอา 700 บาทนะครับนะ เอา 700 บาทครับ ครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับนะ ก่อนจะจากกันไปนะครับ <coughs> ขอฝากช่องทางการติดต่อนะครับ เบอร์โทร ID Line เบอร์เดียวกันครับ 0805122332 ครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางครับ หากค้นหาเบอร์โทรไม่เจอนะครับ แคป QR code สแกนหาได้เลยนะครับ ช่วงนี้อากาศก็เปลี่ยนแปลงด้วยนะครับนะ ฝากพี่ๆนะครับ FC ทุกท่านเนาะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ ครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ